สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้วอต้ากับมาตัดปาล์มนะครับเช่นเคยนะครับ ปาล์มเท่านี้ก็จะเป็นซีหราดเอลิทนะครับผม ดูความดกของสายพันธุ์นี้นะครับ ยังเต็มคออยู่ไหมครับท่านผู้ชม นะครับ เต็มคอนะครับมื้อนี้ก็ เดือนมิถุนาแล้วนะครับผม ก็ให้มาเบิ่งเนาะ นะครับซีหราดเอลิทนะครับซีหราดแท้แน่นอนกว่าแล้วครับ นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ซีหราดเอลิทนะครับแถวนี้นะครับ ดูทรงต้นนะครับ ทรงต้นใหญ่นะครับ อันนี้โรตาก็ไม่ค่อยได้เน้นปุ๋ยเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วย เป็นพันธุ์ที่ สายพันธุ์ที่นิ่งแล้วนะครับผมเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ที่ยาวนานนะครับ ของซีหราดนะครับ ก็จะได้พันธุ์ที่ดกและทนแรงนะครับ ต้นสมบูรณ์นะครับ มาตัดปาล์มนะครับวันนี้ มาตัดปาล์มเช่นเคยนะครับเป็นวันที่สามแล้วนะครับ ในการตัดในรอบนี้นะครับรอบสิบวันนะครับผม ซีหราดแท้ๆ แน่นอนกว่านะครับ หินลูกรังนะครับ บอกพื้นที่นะครับแรงก็แรงนะครับช่วงนี้มันก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วก็แต่ก็ฝนก็ยังไม่ ไม่เร่งมากนะครับผม นี่ครับ ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ สิบเอ็ดปีนะครับสิบเอ็ดปีต้นก็ยังไม่ สูงเท่าไหร่นะครับ น่าจะ ระยะ แทงก็จะประมาณสองเมตรนะครับนี่ สิบเอ็ดปีนะครับ เนี่ยหินลูกรังอัญญะนะครับ เนี่ยครับดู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 นะครับท่านผู้ชม นี่เข้าสู่มิถุนาแล้วนะครับยังเต็มคออยู่เลยนะครับผม ส่วนนี้จะเป็น ซีหราด เอลิทนะครับผม อ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นพันธุ์มาเลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซีหราดนะครับผม ซีหราดนี้ทลายมีทุกต้นนะครับ มีทุกต้นจริงๆนะครับเป็นพันธุ์ที่ ที่ค่อนข้างที่จะ ดกเลยแหละครับ เป็นสายพันธุ์ที่นิ่งมากนะครับแนะนำเลยนะครับเกษตรกรท่านใดที่คิดจะปลูกปาล์มนะครับ ให้ดู นะครับเปรียบเทียบกันนะครับสายพันธุ์มาเลนะครับ เปรียบเทียบกันดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ว่าทำไมผมถึงไม่ เชียร์สายพันธุ์มาเลนะครับต้นไม่ได้ ขี้เหร่นะครับ เขียวนะครับทรงต้นสมบูรณ์นะครับ ทางใบงามนะครับแต่ทลายเนี่ยประมาณสัก ไม่ได้ประมาณแล้วครับ ไม่เกินสี่ทลายต่อต้นต่อปีนะครับสายพันธุ์ของมาเลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามไปดู ทลายนะครับ ว่าจะใหญ่แค่ไหนนะครับพื้นที่ก็หินลูกรังเช่นกันนะ เช่นกันนะครับ เนี่ยทลายนะครับทลาย นี่จะเป็นของ มาเลนะครับ ยังไม่ได้สุกดีเท่าไหร่นะครับนี่ ตัดไปตัดมาตาลายครับท่านผู้ชม นึกว่ามันสุกแล้ว นะครับ ก็ เข้าไปนะครับผมจะให้เปรียบเทียบดูนะครับขนาด ต้นนะครับอายุสิบปีสิบเอ็ดปีเท่ากันนะครับปลูกในพื้นที่ เดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับดูต้นต้นที่อยู่ติดกับกล้องนี้จะเป็น มาเลนะครับหลังกล้องจะเป็นซีหราดมิลเลเนียมนะครับอายุเท่ากันนะครับดูความแตกต่างนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่ามุมกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะให้แม่บ้านผม ไปยืนนะครับว่ามันต่ำจริงๆนะ เห็นตรงที่แม่บ้านผมยืนไหมครับ นั่นแหละครับประมาณสองเมตรนะครับสำหรับ ซีหราดเอลิทนะครับอันนี้มันเป็นพันธุ์มาเลนะครับ ดูคร่าวๆน่าจะสามเมตรกว่านะ ผมว่าต้นนี้นะ สามเมตรกว่าอายุสิบเอ็ดปีเท่ากันนะครับ ทรงต้นไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ทางใบก็เขียวขจีเลยนะครับผม เอ่อก็เดี๋ยวจะมีดราม่าว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ย มากมันเลยไม่เป็นทลาย นะครับ ห่างกัน ก็หกเจ็ดเมตรนะครับ <laughs> จากซีหราด เอลิทมา พันมาเลเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้ยังเต็มคอนะครับ เต็มคอเฉยเลยครับแต่ต้นนี้นะครับ ไม่มีทลายเลยนะครับผมมีแค่สี่ทลายก็ตัดไปหมดแล้วนะครับปีนี้ เห็นไหมครับตรงนั้นก็เป็นดอกนะครับอันนี้คือความไม่ทนแรงนะครับ หรือสายพันธุ์ที่ไม่ดกนะครับผม เอาละครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ คิดจะปลูกปาล์มนะครับผมแนะนำซีหราแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ แหล่งนะครับสำสำหรับคนที่ต้องการหาแหล่งพันธุ์แท้นะครับ กลับไปเอานะครับหรือไปจองกับอาจารย์ต้นนะครับสกลนครพันธุ์ปาล์มนะครับ กับอีกหนึ่งแปลงก็เป็นของ พี่อุ๊ดนะครับอยู่ที่บึงกาฬอีสานใต้พันธุ์ปาล์มนะครับของแท้แน่นอนนะครับสองแหล่งนี้นะครับ การันตีความแท้ความดกความทนแรงนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ